สวัสดีครับ พวกผม Korn Kung เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาจัดนะฮะ ก็คือผมจะพูดถึงเรื่องของ Five Nights at Freddy's Sister Location ในเวอร์ชันของโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย 1 Five Nights at Freddy's Sister Location นะครับ ที่ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นเกมที่เราเดินได้นะครับ ก็ผมว่าถ้าออกมาแบบโทรศัพท์ มันก็คงจะไม่ได้นะครับ ถ้าแบบว่ามีปุ่มอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ว่าปุ่มไอตัวมันจะเล็กไปนะครับ ผมว่ามันไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็บางทีครับคุณสกอตคาร์ตันอาจจะไม่ออกทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ 2 จากที่ผมพูดไปในครั้งแรกนะครับ ก็คือ Five Nights at Freddy's Sister Location ไม่มีทาง บางสกอตคาร์ตันเขาอาจจะไม่ลงนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะลง แต่จะแตกต่างกว่าในคอมมากนะครับ เพราะเหตุนี้เราจึงแยกไม่ออกว่า Five Nights at Freddy's Sister Location ในโทรศัพท์กับในคอมมันแตกต่างกันนะครับ โอเค ไป 3 Five Nights at Freddy's Sister Location นะครับ คือมีมินิเกมหนึ่งที่แบบโคตรหลอนนะครับ พี่เบงกาโมก็เคยเล่นแล้วใน part 2นะครับ นั่นก็คือการที่ทำให้เด็กเป็นบ้านั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จริงนะครับ โอเค ก็คือถ้าแบบออกมาในโทรศัพท์ ผมว่ามันต้องเป็นปุ่มเหมือนใน Five Nights at Freddy's 2 มินิเกมแน่ ดังนั้นทำให้ผมคิดว่า Five Nights at Freddy's Sister Location จะแตกต่างกว่า เอาไปเถอะก็พูดนะว่าแตกต่างกว่าในคอมมาก เพราะว่าขนาด Five Nights at Freddy's 4 นะฮะ เขานี่คือผมพูดสดนะฮะ เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงอะนะฮะก็ just it go 4 ก็คือปุ่มนี้นะ ผมก็ยังงงเลยว่ามันคือปุ่มอะไร งั้นโชว์ภาพครับ แอนแอนนี่นะครับ ปุ่มที่ผมว่ามันคือปุ่มอะไรกันแน่ ทุกคนก็งงใช่ไหมโอเค ไป let's go.
5 โอเค และขอครั้งเดียวนะครับ ผมจะพูดยาวๆนะครับ ก็คือ Five Nights at Freddy's Sister Location เป็นเกมที่แบบว่าแตกต่างจากภาคหลัก คือภาค 1 2 3 4 นี่ คือ 1 นะครับ ให้เอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือไม่เป็นมิตร เอาง่ายๆภาค 1ชีวิตยาวนะฮะ ก็คือเป็นสาขาย่อย แล้วก็ที่ 2 ก็คือสาขาใหญ่ 3 ก็เป็นบ้านผีสิงเป็นร้านนะฮะ 4 ก็คือ ว่าไง ก็เป็นการที่เด็กกลัวสร้างฝันร้ายขึ้นมา ก็ Five Nights at Freddy's Sister Location คือ ไอสัตว์แม่งเจ๊ง ไอสัตว์ร้านเจ๊ง คือแม่งเริ่มเกมมาแม่งร้านเจ๊งอะ คิดดู และอีกอย่างคือภาค 1 ถึง 4 พวกหุ่นฮะ ไม่เป็นมิตร แต่ในภาค Sister Location แม่งเป็นมิตรไอ้เหี้ย ก็คือมีตัวหนึ่งนะ ตัวหลักของเรานั่นคือเบบี้ เบบี้เป็นมิตรกับเราครับ คือแม่งหลงรักกันอะ ผมก็เล่นไปเล่นมาผม ทั้งหมดผมเล่น 3 ชั่วโมงกว่าจะได้ 2 ดาวนะ ก็คือคืนใน Five Nights at Freddy's Sister Location คือคืน 4 แม่งยากเลยสัตว์ <laughs> ยากเลยนะฮะ ก็คือไอ้พวกหุ่นรองอ่ะ มันจะมาพยายามฆ่าเรา แล้วก็เบบี้จะปกป้องเรา และเราจะต่อสู้เมื่อมันถึงคืนที่ 5 ดังนั้น จบ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของ Sister Location นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ ก็ถ้าเกมออกมานี่ถือว่าเคียวโคตรเฟลอะแต่ ผมว่ามัน น่าจะเป็นจริงแหละที่ผมพูดอะ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ